ในมุมมองของเพื่อนๆเนี่ยประเทศเขมรเป็นยังไงมันมีอะไรบ้าง เอาง่ายๆเลยสมมติว่าเพื่อนๆไปเกิดในประเทศเขมร แล้วเพื่อนๆตอนนั้นอ่ะจะต้องรักชาติอยากจะรักชาติในเรื่องอะไรดี จะภาคภูมิใจในอะไรดีจะรักประเทศในเรื่องอะไรดีคือต้องหาเรื่องรักให้ได้นะ วัฒนธรรมอาหารกิริยามารยาทอุปนิสัยหนังละครหรือว่าผู้นำอะไรสักอย่างต้องหาเรื่องรักให้ได้ ค่อนข้างจะยากลำบากเลยนะ อ่าแล้วทีนี้มามองในมุมปกติชาวเขมรปัจจุบันเนี่ยเขาดูเหมือนรักชาติกันโคตรๆเลยเขารักอะไรในประเทศของเขาสิ่งที่ทำให้ภาคภูมิใจอยากปกป้องกันเป็นหนักเป็นหนานี่มันคืออะไรท่ามกลางปัญหาหนักหน่วงอย่างแก๊งคอเซ็นเตอร์คาสิโนทุนจีนสีเทาวิกฤตสาธารณูปโภคอาหารการกินของกินของใช้ นึกถึงอะไรไม่ออกเลยจริงๆใช่ไหมเออการปลูกฝังเรื่องความภูมิใจในอดีตก็เลยน่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้เขายังมีอะไรให้ภาคภูมิใจอยู่บ้าง รัฐบาลเขมรก็เน้นย้ำเรื่องความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรเขมรโบราณกับนครวัดนะนะเพื่อที่จะสร้างอัตลักษณ์ร่วมกัน ก็คือให้ชาวเขมรทุกคนได้เข้าเรียนเข้าใจว่าเรายังมีวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่อยู่สมัยเมื่อพันปีที่แล้วอะไรของเขานั่นแหละ เอามาเป็นกรอบป้องกันทางใจก่อนทีนี้พอเจออะไรที่มันล้มเหลวในปัจจุบันนะนะเศรษฐกงเศรษฐกิจ ประชาชนเขาก็เลยจะแยกระหว่างประเทศชาติกับปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยออกจากกัน ก็คืออาจจะเกลียดคอร์รัปชันบ้างแต่ว่ายังรักในรากเหง้าที่ถูกสอนมา ก็คือถึงประเทศจะเป็นอย่างนี้แต่อย่างน้อยในอดีตเราก็เคยยิ่งใหญ่แล้วว่าแบบนั้น แล้วก็ยังมีเรื่องของยุคเขมรแดงที่ผ่านไปนะ สงครามกลางเมืองที่ยาวนานแล้วคนที่ยังมีชีวิตเหลือรอดอยู่เนี่ยเขารู้สึกว่า ชีวิตในปัจจุบันนี้แม้มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็เออยังดีกว่าสมัยช่วงเขมรแดงแล้ววะแบบนั้นก็เลยอ่ะเนี่ยแหละภาคภูมิใจในยุคปัจจุบันนี้ ที่สำหรับคนทั่วโลกก็อาจจะรู้สึกว่ามันย่ำแย่ ถ้าเกิดว่าไม่มีความรักชาติความสามัคคีแบบเนี้ยประเทศจะกลับไปสู่จุดต่ำสุดแบบเดิมที่เคยผ่านมาในช่วงเขมรแดง คนรุ่นเก่าก็เลยรู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มีความสุขที่สุดแล้ว รบกับไทยนี่มันต้องมีความสุขอยู่แล้วสิเพราะเหมือนกับว่าทางไทยก็ยังไม่ได้ทำอะไรที่มันรุนแรงจริงๆเลยสักทีแบบนั้น แถมนักรบไทยก็ดันค่อนข้างมีจริยธรรมสูงซะอีกก็ไม่ได้ทำอะไรป่าเถื่อนแบบแนวเขมรแดง ในพื้นที่ที่ห่างไกลความรู้การศึกษาเข้าไม่ถึง ชาวบ้านเขาก็ได้รับข้อมูลด้านเดียวจากสื่อที่รัฐควบคุมเสมอแหละก็จะชูภาพลักษณ์การพัฒนาทางวัตถุนะเช่นตึกในพนมเปญนะก็ได้ความภาคภูมิใจขึ้นมาอีกหนึ่งคือมีตึก แล้วก็โยนความผิดของปัญหาต่างๆเช่นมิจฉาชีพให้กับชาวต่างชาติหรือไม่ก็พวกปัจจัยภายนอกนะคนไทยคนจีนอะไรคือโยนไปเรื่อย เหมือนพ่อเชิญโจรเข้ามานั่งดื่มน้ำชาในบ้าน พอลูกถามทำไมมานั่งในบ้านได้ล่ะ พ่อก็บอกว่า มันไม่ใช่คนในประเทศเรา โยนความผิดให้เชื้อชาติมันอีก ทีนี้พอสื่อสารด้านเดียวความรู้มันก็น้อย ความรู้ไม่ถึง ประชาชนก็เลยขาดทักษะการคิดวิเคราะห์ ก็เลยทำให้มองไม่เห็นความเชื่อมโยงระหว่างนโยบายของรัฐกับปัญหาที่กำลังเจออยู่ ว่ามันเกี่ยวข้องกันเห็นๆเลย แล้วยิ่งมาอยู่ในสภาวะที่ขาดแคลนสาธารณูปโภคขั้นคือพื้นฐานนะนะ อย่างเช่นน้ำไม่พอ ไฟไม่พอ เศรษฐกิจแย่ เอาละความรักชาติก็เลยกลายเป็นที่ยึดเหนี่ยวทั้งจิตใจเพียงอย่างเดียวที่พวกเขามี ก็คือนี่แหละคือความภาคภูมิใจแล้วว่า ภูมิใจที่ได้รักชาติ การยอมรับว่าประเทศตัวเองเละนี่มันเป็นเรื่องที่เจ็บปวดเกินไปสำหรับคนที่เขาไม่มีต้นทุนชีวิตอย่างอื่น คือเขาไม่มี อะไรแล้วเหมือนที่ชาวเขมรหลายคนบอกว่า เราไม่มีอะไรต้องเสีย เหมือนจะเท่นะ แต่เขาหมายความตามนั้นจริงๆ ไม่มีอะไรจะต้องเสียจริงๆ ทีนี้การปกป้องชื่อเสียงประเทศก็เลยเป็นการปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองไปด้วยในตัว รู้สึกแบบว่าอย่างน้อยชีวิตเราก็มีคุณค่าแล้ววะ แล้วทีนี้วัฒนธรรมการเกรงใจอำนาจนะ สังคมของเขมรนะมีโครงสร้างอำนาจแบบแนวดิ่งค่อนข้างจะสูงมาก การวิพากษ์วิจารณ์ประเทศหรือว่าผู้นำเนี่ยนำมาซึ่งอันตรายแน่นอนเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าเขารู้ ดังนั้นการแสดงออกว่ารักชาติก็เลยเป็นทั้งเกราะคุ้มภัยแล้วก็เป็นค่านิยมที่มันเท่มากที่ถูกบังคับไกลๆโดยสังคม ลูกหลานชาวเขมรเพิ่งเกิดมาถ้าพูดคำว่ารักชาติได้นะ เท่เลย ความรักชาติของเขาไม่ได้เกิดมาจากความพึงพอใจในคุณภาพชีวิตหรืออะไรที่เห็นรอบตัวเลย มันไม่มี แต่ก็เกิดมาจากการยึดติดกับประวัติศาสตร์ โฆษณาชวนเชื่อ สัญชาตญาณการปกป้องศักดิ์ศรีแบบนี้ ท่ามกลางความยากจนแร้นแค้น แต่ทว่าเขาเองก็ต้องเตรียมหาคำตอบนะ ถ้าเกิดว่ามีใครสักคนที่เป็นชาวต่างชาติมาถามว่า ประเทศคุณมีอะไรดี เออ เขาก็ต้องหาเรื่องมาตอบให้ได้ อย่างแรกนครวัด แง่แง่ละ นี่คือความภาคภูมิใจอันดับหนึ่งที่ไม่มีอะไรมาลบล้างได้ ก็ถูกปลูกฝังว่าบรรพบุรุษของเขาน่ะคือผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอุษาคเนย์ แต่เพิ่งจะได้มาเป็นของเขมรเมื่อกี่ปีที่แล้วนี่เอง ได้มาปุ๊บสร้างตำนานโบราณพันปีมาปั๊บ ความภูมิใจก็คือเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจที่เคยแผ่กระจายไปทั่วภูมิภาค เราเคยใหญ่ เราเคยโต เราเคยยิ่งใหญ่ เคยมีศักดิ์ศรีเหนือชาติเพื่อนบ้านในเชิงประวัติศาสตร์ และในเมื่อเราเคยปกครองทั้งหมดทั้งภูมิภาค ดังนั้นวัฒนธรรมอะไรก็ตามที่โผล่ขึ้นมาแล้วมีชื่อเสียง มันก็คือของเราไง เคลมกันง่ายๆแบบว่าไม่ต้องมีความเชื่อมโยง ไม่ต้องมีหลักถงหลักฐานอะไรทั้งสิ้น แล้วหลังจากยุคเขมรแดง วัฒนธรรมปัญญาชนเกือบทั้งหมดถูกกวาดล้างจนหมดสิ้นอย่างที่เห็น ความภาคภูมิใจก็คือ อย่างน้อยนะ พอเกิดช่วงนั้นขึ้นมาเราก็สามารถฟื้นฟูระบำอัปสรา หรือดนตรีพื้นเมืองกลับมาได้อีกครั้ง นี่คือสัญลักษณ์ของการไม่ยอมตายของชาติ โดยไม่มีการขอบคุณครูไทยหรือว่าอะไรที่เขาไปสอนไปช่วยฟื้นฟูเลยนะ พูดแต่ว่าตัวเองเนี่ยฟื้นฟูขึ้นมากันเองเก่ง แต่ว่ามันยังไม่พอความภาคภูมิใจมันยังน้อยไปในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ทางสมเสร็จฮุนเซนเขาก็พยายามสร้างความภูมิใจใหม่ๆผ่านกีฬานะเช่นจัดแข่งซีเกม แม้จะมีดราม่าเรื่องกุนขแมร์ปัญหาการจัดการแต่ว่าสำหรับคนในประเทศนะ การได้เห็นธงชาติเขมรในสนามกีฬาแล้วก็ได้รับเหรียญรางวัลเป็นจำนวนมาก แม้จะมีข้อกังขาเรื่องการตัดสินโคตรเยอะ แต่ว่านี่ก็คือสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าประเทศเรากำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นนะทัดเทียมกับประเทศอื่นรอบๆแล้วทัดเทียมกับสิงคโปร์ญี่ปุ่นแล้ว แล้วอีกอันหนึ่งที่เขาเอาไปอวดกันก็คือมีความภาคภูมิใจกับความอึดของตัวเอง มักจะบอกว่าจากประเทศเรานะที่เคยมีแต่กองศพทุ่นระเบิดเนี่ยวันนี้พวกเรามีตึกสูงแม้จะเป็นทุนจีน มีห้างสรรพสินค้ามีทางด่วนแม้จะเป็นงบจากจีน เนี่ยคือความภาคภูมิใจที่เกิดจากการเปรียบเทียบกับอดีตที่เลวร้ายของตัวเองมากกว่าการเปรียบเทียบกับมาตรฐานสากล และที่น่าภาคภูมิใจอันดับหนึ่งสูงสุดเลยก็คือ สมเสร็จฮุนเซน เรามีผู้นำที่ยิ่งใหญ่และใจดีมากท่านเป็นดังเทวดามาโปรดชาวเขมรท่านมีอิทธิพลมีบารมีจิตใจดีรักประชาชนรักประเทศชาติและต่อสู้เพื่อประเทศมาอย่างหนักหน่วงหลายปี เพราะว่าท่านใช้ชีวิตมาอย่างยากลำบากอยู่ในคฤหาสน์ที่ใหญ่กว่าบ้านคนทั่วไปประมาณสามสิบเท่า กับนาฬิกาข้อมือที่ราคาสามารถสร้างบ้านให้ชาวเขมรทั่วไปได้ประมาณหกสิบหลัง กินข้าวมื้อหนึ่งราคาเทียบเท่ากับอาหารของกองทัพหนึ่งเดือนอะไรประมาณนั้นอ่ะก็เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชาวเขมรเกิดเป็นชาวเขมรก็จะมีความภาคภูมิใจอยู่ประมาณนี้ที่เขา เอามาเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต ก็นั่นแหละอย่างที่ถามตอนช่วงต้นคลิปเพื่อนๆล่ะถ้าไปอยู่ในชาวเขมรอยากจะภาคภูมิใจในเรื่องอะไรดี ก็ประมาณนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ